อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะลุง เนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเลย แอล ดี แอล อีก
ผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอ แต่ช่วงเนี้ยมีแต่คนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลย เมื่อวานก็เจออีกรายถูกลอตเตอรี่มาแก้บนไปพันฟองอีกเจ้าสองพันฟอง ตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ย แม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอ่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชอบถวายแต่น้ำแดง ไม่รู้ใครเป็นคนริเริ่มวะ หวานจะตายห่าเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว
หมอได้ยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือด
มันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับ มันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้
ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วปอดก็น่าเป็นห่วงค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ เลิกค่ะพวกบุหรี่บุหรี่
โอ้ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับ ไอ้ชัดมึงจะบ้าไงจุดธูปร้อยแปดดอกอะ ทั่วโลกกำลังลดคาร์บอนจากการเผาไหม้มึงดูนะนางขวักมึงจะตายห่าหมดแล้ว เจติก้าเจติก้าทำใจดีๆไว้นะ medic medic นางกวักดาวนางกวักดาว โอ้ยจุดประทัดทำไมเนี่ยหูหนวกหมดแล้ว
เรื่องนี้หมอขอซีเรียสนิดนึงนะคะ การนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรค ถึงคุณลุงจะอายุหลายร้อยปีแล้วโกรทฮอร์โมนก็ยังจำเป็นนะคะ
ผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอ โอ้ แต่สิบสามรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกกูลดให้เอากูพูดไม่ควังอีกมึงเก่งของมึงอยู่แล้วมึงขยันมึงเลยสอบเคมีได้ที่ถูกมึงเอง กูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อย กูเกิดก่อนตารางธาตุอีกเทลูเรียมบิกมัทกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ
โอเค ถ้ากลางคืนโอทีหนักมาก หมอว่าลองงีบช่วงกลางวันดีไหมคะ โฟกัสที่ลมหายใจ ทำใจให้สบายๆ ปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อน หายใจเข้า ออก เข้า
โอ้ย ขอบคุณมากรำสวยมากแต่ปีนี้ดูโชว์นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้วกูเบิร์นเอาแล้ว